เดี๋ยวเราไปเที่ยวในเมืองเก่ากันทั้งวันเลยวันนี้ เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียว
สวัสดีเช้าวันที่สองของทริปแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ ลี่เจียงโอทาวนะคะ ที่พักของเราสวยมาก เป็นที่พักสไตล์จีนยูนานนะคะ ที่นี่ที่พักเยอะมากๆเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ก็เลือกดีๆหน่อย เพราะเพื่อนบอกบางทีก็ไม่มีประตูห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่ที่เราพักมีประตูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเที่ยวแถวย่านเมืองเก่ากันนี่แหละ แต่จะเดินครบหรือไม่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปตามดูอีกทีนะ ที่นี่มีหมาน่ารักมากชื่อชัวไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวในเมืองเก่ากันทั้งวันเลยวันนี้ เดินอย่างเดียว เอ้ย ฮิตถักผมเหมือนที่ข้าวสาร
OK OK，走吧。
อ๋อเนี่ยเหรอ ฟ้ามัน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวที่วัดเหวินชังนะคะ ก่อนทางขึ้นวัดเหวินชังจะมีจุดชมวิวทะเลหลังคาอยู่ตรงนี้ นี่ เราจะเห็นเมืองทั้งเมือง หลังคาก็จะเป็นแบบจีนนะคะ แต่จริงๆเขาต้องขึ้นมาตอนเย็นอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ถึงจะสวย แต่แบบเราหลงทางขึ้นมา ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็มาเลยแล้วกันยังไม่ได้เจอกงล้อที่เป็นแบบจุดไฮไลท์ของเมืองลี่เจียงเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปต่อกัน
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me,
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ถึงจุดไฮไลท์ของเมืองลี่เจียงแล้วนะคะ คือเดินมาเจองงๆ ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนแล้วเนี่ย อันนี้คือกังหันน้ำที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ เป็นจุดหลักจุดศูนย์กลางของเมือง
When I look at what I've done now that we're apart, when I look at
แล้วเดี๋ยวไป
โอ้แดด
ตามหา Black Dragon Pool กันต่อ ไม่รู้จะเดินไปถึงไหม
ตรงนี้อ่ะ
what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
เหนื่อยไหมทุกคน
สบม
ไม่เหนื่อย
<laughs> สบม
วันนี้ได้กำลังเมื่อวานได้พัก
ยอหอ
อันนี้เรากำลังจะไปไหน
ไปเที่ยวต่อเมืองโบราณ
<laughs> ก็คือไม่รู้นั่นเองนะคะ
ไม่รู้เลย
แจ้งให้ทราบ
แล้วแต่ท่านจะพาเราไป
อันนี้เป็นทางเดินไป Black Dragon Pool นะคะ
อ๋อ
เป็นที่เที่ยวระดับ ซีเอ
ทำไมคะ
เดินมา
ห้าง
ประมาณสิบ
กันดึงดึง
ถึงยี่สิบนาทีได้แล้วทุกคนยังไม่ถึงเลยค่ะ
ยังไงผักสลัดก็ปลูกข้างบนได้
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรา
กาดผักสลัดนะ
เจอทางเข้าแล้วฮะทุกคน มีขายของ
ซื้อน้ำสักขวดไหมขวดเดียวพอ
มีมีแบงค์ย่อยอ่ะสามพัน二十
น่ะ
สามเหรียญ
ทิปไปอันนี้ทางเข้า Black Dragon Pool นะคะ เดี๋ยวต้องเสียค่าเข้า ทางที่พักบอกว่าประมาณห้าสิบหยวนอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าบัตรเท่าไหร่ไป
A few inches later.
ตอนนี้เราผ่านประตูเข้ามาแล้วค่ะทุกคน และอันนี้คือตั๋วที่เข้ามานะคะ ห้าสิบหยวน แต่สำหรับคนที่อายุหกสิบขึ้นไปเนี่ย เขาให้เข้าฟรีเลยนะ ก็คือพ่อแม่แล้วก็ป้าแมวเนี่ย ได้เข้าฟรีทั้งสามคนเลยนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลย <laughs> ดีมากๆ ไป
อะครับ
แข็งแรงมาก
โอ
ค้รับ
โอ้ยปลาเยอะจังเลยนะแต่แต่
ถึงสระมังกรดำแล้วนะคะทุกคน
ถึงป่ามังกรดำป่ามังกรดำ
อันนี้คือแบบผืนน้ำสะท้อนผืนฟ้า สวยมาก
ก็สวย อ่า ท้องฟ้าสีทอง หนึ่งสอง
盼了你那么久，我梦你那么久，见你一面就能把你刻在心里头。每当夜深的时候，是想你的时候。
แสดงว่าเมืองนี้ปลูกข้าวโพดปลูก
เออ ตอนนี้เดินกลับมาตรงกังหันน้ำแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกัน ตรงแถวกังหันน้ำเนี่ยมีร้านสตาร์บัคแล้วก็พิซซ่าฮัทด้วยนะ ซอยนี้น่าจะมีของกินเยอะ
等了你那么久，我想你那么久，不知何时才能把你拥在怀里头。期待着能和你一生牵起手。
เดี๋ยวลองมาชิมขนมเปี๊ยะ ที่แบบขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ เป็น ขนมเปี๊ยะไส้กุหลาบอะค่ะ ที่เนี่ย
เอาคุณลองดิ
เท่าไหร่
อืม
เอาเอาเอาสามชิ้นเหรอ ไม่ไม่ต้อง
อืม ประธาน
เท่าเท่าไหร่ อ่ะเอา
ชิ้นละบาท
อืม
เนี่ยชิ้นละบาท ชิ้นละห้าบาทบ้านเรา
อืม อืม
เอา
รสชาติเป็นไง
โอเคเออ
เป็นไง
อร่อย
เป็นไง
พอแล้ว
อ้าว
อ่อนหวานไม่หวานมาก
ไส้กุหลาบ
กุหลาบ
โอเคเอา
อันนี้ก็คืออันโน้นเหรอ
โอเค
เอาสี่ชิ้นก็พอนะ
อืม
อันนี้เป็นร้านที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมของจามรีนะคะ อันนี้เป็นนมเหมือนโยเกิร์ตอ่ะ ยี่สิบหยวน แล้วก็มีไอติมด้วย ไอติมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่า อร่อยไหม
นี่นมอัดเม็ด
อ๋ออันนี้เหมือนเอามาทำเป็นชีส
เป็นอัดเม็ด
เนี่ยร้านอาหาร เนี่ยไปเข้าไปนั่งนี่ไป
ร้านนี่บ่
ไปนั่งกินเนี่ย
ร้านยังบ่ฮู้
พอละ
รู
เขาไม่ชอบชอบนะสั่งได้
ตอนนี้เรามานั่งในร้านอาหาร ชื่ออะไรไม่รู้สักแห่งหนึ่งในเมืองเก่านะคะ เพราะพ่อหิวข้าวมากไม่ไหวแล้ว หิวข้าวมากไม่ไหวแล้ว มาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง แม่สั่งอะไร
บะหมี่ ต้มยำไม่รู้อะไรอ่ะใส่ถั่วเยอะเลย
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อืม
ไม่มีอะไรเลยมีแต่
มีข้าว
บะหมี่อย่างเดียว
กับก็แม่ไปชี้เอานะ
นู่น
อยากกินร้อน
อ้าวของใครมาอีกจาน นี่ของ ใครป้าแมวเหรอ
นี่ของใคร
ฮะ
ของของ
อ๋อ
ๆของป้าแมวเหรอหรือของเจนของใคร
หืม
เดินสั่งน่องไก่
ป้าแมวสั่งอะไร
น่ากลัวแต่มันเมื่อกี้มันไม่มันเหมือนข้าวผัด
อืม
เออของป้า
อืม
หืม
แมวข้าวผัด
เดินสั่งน่องไก่
ของเจน
咱们一走为这茶马古道，有愿意的欢迎大家加入我们马帮。来，兄弟们，找人了！来来，欢迎大家加入我们马帮，跟我们一块走马帮了啊！敬你美女，来来来，加入我们马帮。扬鞭在手，马蹄疾，七日暖酒带我回。扬鞭在手，马蹄疾，七日暖酒带我回。出发！走，走，走。
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มีการแสดงในเมืองลี่เจียง
扎西。
เขาแต่งตัวกันอะ
我们花巷呢，还有一种习俗，走马帮之前还要以花洗身，名为洗花浴。洗花浴哦！凡是接受过洗花浴的人，都能够得到自然神的祝福和庇佑。愿马帮的人，愿你们所有人都能够平安回家。去吧，去接受花的洗礼，去接受自然神的祝福。我们全花巷的百姓每天都会给你们送去祝福，直至你们平安归来。平安归来。
哦，好漂亮！好漂亮啊！มีโปรยดอกไม้จากข้างบนด้วย
这哪儿呀？这是去一个京东。
I could Feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old.
เออเที่ยวแบบเที่ยวแบบเพลินนะครับ เที่ยวไม่หมดสนุกสนานเพลินตา โบราณจริง ๆ นะครับ หลายร้อยปีแล้วครับ เดินมาเที่ยวครับสนุกปลอดภัย
I'm walking tall while you're alone.
ทุเรียนชีส
เหรอนี่อร่อย
แม่
เรียนสิ
แม่ ของแปลกของแปลก
บ้านเราต้นตำรับ
โอ้ น่าจะอร่อยเกิน
อืม โอ้
怎么吃啊？
หอมมาก หอมมาก
เข้าใจแปรรูป
หอมชีส
นี่หอมชีสจะกินปะ
ไป
ร้านทุเรียนชีสนะคะ เอามาแบบแปรรูปหอมมาก รูปหัวพูดไทย
Eight oh one P M.
เราจะไปถ่ายรูปสักหน่อย
กินข้าวเย็นร้านอะไร
วี วีเชอรี่
มีเชอรี่
แม่ไม่รู้ <laughs> ป้าแมวรู้คนเดียว
มีเชอรี่อร่อยมาก
อร่อยไหม
ไม่แพง
อร่อยค่ะ
<laughs> ไม่แพงแพง
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย
ถือว่าถูกปากเกือบที่สุดใน ในเมืองลี่เจียงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับที่พักแล้วก็ไปถามทัวร์ เราจะกลับที่พักไปถามทัวร์ของโรงแรมเพื่อจะไปเที่ยวภูเขาหิมะมังกรหยกวันพรุ่งนี้ค่ะ
就将走，就相会。我曾经跨过山和大海，也穿过人山人海。我曾经拥有着的转眼都飘散。我曾经是失失掉所有方向，直到看见平凡，这是唯一的答案。我曾经拥有我的。